ค่ะสวัสดีตอนเย็นกันนะคะค่ะ
สวัสดีตอนเย็นค่ะมาดูดอกไม้สวยๆงามๆนะคะ
ฝนหยุดแล้ว พามาดูดอกไม้สวยๆกันค่ะ
หลังไม่มีฝนแล้วค่ะ
เดี๋ยวพาเข้าป่ากล้วยนะคะ
สวยไหมคะ
อยู่กับดอกไม้
เราจะไปนับ
ดอกไม้
สวยๆ
กล้วยเราวันนี้
สวยเปล่
งามๆกันนะ
มีกล้วยกี่เครือนะ
า เดี๋ยวพาไปดูกล้วยค่ะ
นี่เครือที่ห
ค่ะพามา
นี่มาดู
นึ่ง
ดูดง
กล้วยค่ะเดี๋ยว
เครือที่
กล้วย
พามานับ
สอง
กล้วยว่ามีกี่เครือนะคะ
เครือที่สามเครือที่สี่
เห็นไหมคะน่ะนับทัน
กล้วยเรามีกี่เครือ
โอ้ยนับไม่หวาน
ไหม
หนึ่ง
ไม่ไหวเลยค่ะ
แต่นับพอ
สอง เฉพาะ
เดี๋ยว
คร่าวๆแล้วยี่สิบกว่าเครือค่
ที่เห็นสามสี่
ในในในสวนนี้
ะ
ห้า
ก็เกือบยี่สิบเครือค่ะ
ดูค่ะ เต็มเลย
แล้วไอ้ที่เครือที่ล้ม
ก็
ใครอยากได้กล้วย
ก็มี
เป็นสิบแล้ว
ก็แวะมาเที่ยว
ฝนพายุ
ทุกคน
ที่บ้านนะ
มาล้มหักเลยต้นลำต้นหักเลยค่ะทุกคน
นี่ค่ะเห็นไหม กล้วยเยอะแยะเลยค่ะ
อืม และไอ้ที่ห่อไว้
เห็นไหมนะคะ นี่ค่ะ
กะว่า
ค่ะ
ไม่ให้ขโมยมาขโมย
เห็นไหมคะ
ไปค่ะทุก
ปลีกล้วย
เห็นไหม
กะ
คน
คะ
ว่าให้มัน
พา
นี่ค่ะต้น
สุดก่อนนะคะให้เขา
มา
ใหญ่ๆเลย
สุด สุดเครือก่อน
นี่เครือก็
พามาหา
ค่อยให้เขาตัด
สวยสวย
ยอดค่ะยอด
ปรากฏ
ค่ะ
วิวอยู่
ว่า
เห็นไหมคะ
ตรงไหน ตาม
อืม
ออก
มาตามหายอดวิว
ไม่ได้ดั่งใจเลยทุกคน
มีลูกต้นหักก็มีนะคะ
ดงกล้วยเยอะไหมคะ
แล้วก็มันก็จะมีกล้วยที่
กล้วย นี่กำลัง
อ่า ห่อปีไว้ทำพอเคยเห็นที่
เอ่อ อีกไม่ถึงเดือนก็จะได้กินแล้วนะคะ
อ่า ต่างประเทศที่ประเทศอะไรนะ
อืมทยอยกินค่ะเดี๋ยวใครมาที่บ้านเดี๋ยวจะแจกนะคะ
อืมต่างประเทศอะที่เขาใช้ถุง
ฝนไม่ตกแล้วเดี๋ยวพาเข้าป่ากล้วยนะมีกล้วยตรง
ไป ไปเดี๋ยวพาไป
ถุงกระสอบห่อแบบห่อปีอะ
ไหนสุกบ้าง
ก็จะให้มันสุก
พาไปดู
ให้มันสุกโดยที่แบบไม่ต้องตัดปีออก
ว่า ปีกล้วยที่เราห่อไว้อะ
แล้วลูกก็สวยสวยเรามาดูกันว่า
มันเป็นยังไง ไปค่ะ ไปเดินไป
อ่าที่เราทำไว้อะ มันจะเป็นเหมือนของ
ช้าๆค่ะช้าๆอันนี้ก็เริ่ม
ของคนอื่นเขาหรือเปล่านะคะ
เอ่อเริ่ม
ประเทศอะไรนะ
เอ่อลบเหลี่ยมแล้วนะคะนี่
ประเทศอิสราเอลเหรออืม
ลำต้นแต่ต้นใหญ่ใหญ่ใหญ่มากเลยทุกคนนี่ค่ะ
ที่คนไทยเขาไปอยู่นะทุกคน เนี่ยอันนี้ อันนี้ไม่ได้ห่อนะเห็นไหม
นี่ลูกนี้ก็จะได้กินแล้ว
โอ้
สวยมากเลย
เครือนี้ เนี่ยค่ะเห็นไหม
แต่ทีนี้มาดูไอ้ที่เราห่อ
นี่
เยอะไหมเอ
ไว้นะที่แบ่
นี่นี่
ย
บมีปี
เห็นไหม
เนี่ย
ด้วย
เครือนู้นก็
อันไหนที่เราไม่ได้ห่อ
ห่อ
หนึ่ง
โอ
จะห่อสอ้งเครือ
สอง
ห่อไว้สองเครือ
เฉพาะตรงนี้ก็
เครือหนึ่งก็หลายหวี
ทุกคน
สาม
อยู่นะ
อ่ะ อันนี้พวกนี้คือก็ไม่ได้ห่อก็ปล่อยทิ้งธรรมชาติเลย
แต่ไอ้มีสองเครือที่
อันนี้นะ
อ่าเรา
แล้วมาดูไอ้ที่
คะ
ห่อไว้เหมือนเหมือนคนอื่นนี่นี่เครือ
ห่อนะกันในกระสอบนี่
อันนี้มัด
นี้นะคะ
เดี๋ยวจะแกะ
ไว้
ห่อไว้
ให้ดู
เดี๋ยวจะแกะ
ให้
อืม
ให้ดูนะคะ
ปี
ดูเราจับ
หนัก
เพราะต้องเอาออกด้วยเพราะว่า
ดูอุ้ยหนักมากเลย ดูสิ โอ้ หนัก
อ่าใบมันหล่น
เดี๋ยวต้องช่วยออก ต้องสงสัยต้องเอากระสอบออกแล้วค่ะทุกคน
แล้วก็ทำให้ถุงหนักถุงหนักแล้วเขาก็ดึง
เอากระสอบออกแล้วแกะปี
ดึงลำต้นดึงเครือแบบกลัว
หักปีออกอืม
อ่าต้น
ดูซิว่า
เขาล้มนะคะ
อ่าเครือนี้
หนัก
เดี๋ยวต้อง
จะได้
เขาหนัก
ช่วยเดี๋ยว
กี่หวีนะ
นะคะเนี่ย
ต้องเอาออกก่อนอ่ะแกะแกะ
เอ้
เรา
ย
ค่ะแกะ
มาดูกัน อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวขอแกะก่อนนะ
อ่ะช่วยอ่ะอ่ะ
เครือหนัก
คะใช้มือเดียว
ช่วยหน่อยค่ะ
เดี๋ยวต้อง
ค่ะ แกะมือเดียว
อ่ะทำยังไงอ่ะ
เอามาดูอีกเครือหนึ่งนะ
แกะเชือกออกให้เขานะคะ
ก็มีกระสอบเหมือนกัน
นี่ดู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 ลำต้นใหญ่ใหญ่เอาแกะ
เราเอากระสอบ อ่าห่อไว้ห่อปีไว้ค่ะ
เดี๋ยวก่อนนะคะรอแป๊บนึงขอแกะก่อนค่ะ
คือ ไม่ให้คนมาขโมยเด็ด
เอาแกะค่ะแกะ
เพราะเราอยากรู้ว่าเครือหนึ่งมันจะออกกี่หวี
แกะ รอแป๊บนึงนะคะ
ถ้าเราใช้กระสอบห่อนะทุกคน
อ่าแกะมือเดียวก็จะช้าหน่อยนะคะทุกคนอืม
นี่เห็นไหมนี่แกะก่อนแกะก่อน
เดี๋ยวจะดูว่า
อ่าหลุดแล้วหลุดแล้ว
ใจเย็นนะทุกคนขอแกะก่อนค่ะมือ
มันจะสวยงามไหมที่เราห่ออ่ะ
ชึบ
เดียวใช้
ตึง
หลุด
มือเดียว
ตึง
แล้วค่
ค่ะอ้าวแกะ
ตึงตึงตึง
ะ
ได้แล้ว
ตึงเต้าเต้าแต่
นี่เห็นไหม
ตึง
แดน
โอ้
ว้า
ดูค่ะ
โหอุตส่าห์
ว
คอ
ห่อ
น่าเกลียดมาก
ยาวยาว
แค่เนี้ย
เลยทุกคนดูสิ
อันนี้ก็มีแค่เก้าหวี
น่าเกลียดจริงๆ
คนดู
ค่ะ
เลย
แล้วหวีที่เก้าก็รีบรีบนี่
คอยาวเชีย แล้วเดี๋ยวนับก่อนนะ
ดูค่ะ
มันจะได้กี่หวี
ดูปี
อุตส่าห์ผูกไว้
โอ้
แล้วคอดูคอ
ได้กี่หวี
หกเจ็ด
คอยาวมาก
แปดเก้าเก้าหวี
น่าเกลียดมาก
หนึ่ง
กับหวีเล็กๆนั่นน่ะโอ้ยน่าเกลียด
เลยทุกคนดูสิ
สอง
มาก
อุตส่าห์ห่อ
สามสี่
เลย ดู
ไม่
ห้าหก
สิ
ได้ดังใจ
เจ็ดแปด
โอ้แล้วมันจะโตไหม
เลย โอ้
แปด
เนี่ยอืม
ย
แล้ว
ไม่ไหวไม่
ตาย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 
แล้วหวี
ไหวทุกคน
ไม่สมกับที่
หวีที่เก้าก็
ลูกนี้ก็
เราแบบ
กระติดหนึ่ง
ห่อเลยทุก
เขาอยากจะเด็ดก็ให้ปล่อยเขา
หนึ่ง
คน เ
เด็ดไปเนาะ
สองสาม
ดี๋ยวไป เดี๋ยวเราไปดูอีกเครือหนึ่ง
สี่ห้าหก
ห่อไม่ได้แบบ
ห่อไว้เหมือนกัน
เจ็ดแปดเก้า
ไม่สมกับที่
อันนี้ได้เก้า
โอ้ยแม่
เราแบบ
หวี
เจ้า
เออ
หวี อีกหวีที่เก้าเล็กกระติดหนึ่งสงสัยไม่โตแล้วล่ะ
แค่เนี้ยแต่ทำไม ต่างประเทศ
ดู
ไม่น่าห่อ
เขา
เครือก็
เลยเรา
ห่อแล้วทำไมกล้วยเขาเครือนึงใหญ่
ยาวยาวน่าเกลียดมากเลย มาค่ะอีกอันนึง
ใหญ่ แล้วเครือนึงก็ตั้งหลายหวีสิบกว่าหวีแน่
นี่มาดูมาดูอีกเครือนึงนะคะนี่นี่นี่เห็นไหมนี่เดี๋ยวขอแกะ
นี่นี่มาดูอันที่สองนะคะ
มาแกะ
ก่อนนะ
นี่อัน
ช่วยชีวิต
ค่ะ
ที่สอง อันนี้ดีหน่อย
แกะดูซิว่ามันจะเป็นเหมือนกันไหม
อันนี้มีสิบหวีไอ้เมื่อกี้มีแค่เก้าหวี
อืมอย่าไปเล่าให้ใครฟังนะอาย
นี่ค่ะอ่ะ
อุตส่าห์เอากระสอบห่อ
แกะช่วยชีวิตกล้วยนะคะ
คอยแกะแกะ แกะมือเดียวก็แกะยาก
ลูกก็รีบกระติดนิด
โอ้
หน่อยนะคะ
เดียว
อุตส่าห์มัด
อ่าฝั่งนู้นก็คือ
ไม่ไหว
อ่า
ไม่สมกับที่เราห่อเลยทุกคน
สวนยายบ่อเลี้ยงปลา
โอ้โอ
อืม
โอ้
อันนี้ก็ดงกล้วย
รู้อย่างนี้ก็ปล่อยใครจะขโมยก็ขโมยไปไม่ต้อง
นี่ค่ะ อ่า
อัน
ห่อนะ
แกะแกะ
นี้ก็เหมือนกัน
อืม
มือเดียวก็
ไอ้ที่ห่อก็อยากจะรู้เหมือนเอ่อ
ช้าๆหน่อยนะคะ นี่
อยากจะรู้เฉยๆค่ะว่าเราถ้าเราห่อเหมือนที่
เห็นไหม อันนี้ก็ไม่ต่างกันเลยคอยาว
อันนี้
อ่า
มา
ก็เหมือนกันทุกคน
คนไทยที่ไปห่อที่
ก
อันนี้ไหน
อิสราเอลอ่ะ
โอ้ยยาว
จะ
เครือนี้ก็
อย่างกับคอ
สวยเหมือน
นี่
ห่าน
คนอื่นเขาไหมจะสวยเหมือนของเขาไหมอะไรเงี้ย
หนึ่ง ดูดูโอ
สอง
ปรากฏว่านี่
้ย
สามสี่ห้า
ทุกคนเห็นไหม
มันจะ
สวยไหมล่ะ
มัน มันจะโต
อันนี้ อันนี้อัน
ลูกก็
ให้ไหมทุกคนดู
นี้มันหนึ่ง
ลีบมาก
สองสาม
ลูกนี่แบบ
เลย
ลูกลูก
เครือหนึ่งก็
สี่
ลีบ
อันนี้มีดี
ห้า
มากเลยโอ
หน่อยมีมีสิบห้วี
ยไม่ไหว
เจ็ดแปดเก้า
โอ้
ทุก
สิบ
แต่คอยาว
คน
สิบเอ็ดเอาอันนี้ได้
ไอเราก็
ไม่
สิบเอ็ด
คิดว่าอ่าสักยี่สิบหวีน่าเกลียดมากเลย
ไม่เป็นดั่งที่ตั้งใจไว้เลย
มันจะโตไหมเนี่ย ดูสิ
อืม ดู
โอ้ยคอยาว
คอยาวยาว
ได้สิบเอ็ด
ยังกับเป็นอะไรอะ
คิดว่าแบบเออ
ไก่งวงคอยาวเหรอ
อ่าปีกล้วย
หัว
ไม่
กล้วย
แดงอะ
น่า
ก็จะออก
ดู
เลย
มาสุด
ทุกคน
อุตส่าห์ห่อ
สุดตรงปีนะ ที่ไหนได้
ไม่ไหวเลย
อันนี้ไม่ห่อ
หรือว่ามันเน่ากัน
ไม่ไหว
ตั้งเยอะ
ทุกคนก็ไม่ใช่เนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องพา
นี่ อันนี้ไม่ได้ห่อนะ
พาทุกคนไป
อันนี้ไม่ห่อเขาก็แบบ
ไปดูบรรยากาศ อ่า
หวีนึง เอ้ย เครือนึงเขาก็มี
เขาเรียกอะไรนะ
สิบกว่าหวีนะ อันเนี้ยเห็นไหมเนี่ย
เขาเรียก
อันนี้ไม่ไม่ได้ห่อก็คือ
เถาวัลย์เหรอเออ เถาวัลย์น่ะสวย
ปล่อยให้เขาแบบให้คน
ดูความแตก
สวย
ขโมย
ต่าง
มากทุกคน
ตัดปีไปเลย
ไอ้ที่เรา
อันนี้
อะไรเงี้ย
ห่อ
ก็ชมปีกล้วย
อืม
ใช่ว่าจะดกนะ
ชมกล้วยไปก่อนนะ
เปล่าเลยไม่ดก
ดูดู
อืม
ในสวนเนี้ยก็
อันนี้อุตส่าห์ห่อโอ้ยดู
นับรวมๆแล้วที่
ดูลูกลูก
ที่เป็นเครือก็ประมาณ
เศร้า
กล้วยสิ
ยี่สิบกว่าเครือทุกคน
เศร้าใจ
ลีบมาก
เห็นไหมเนี่ย
โอ้ยน่าขายหน้าจัง
เออดูสิ
จะไป
โอ้
เลยลูก
ไหนคะ
น่าเกลียดมากเลย
เอ้ย
เดี๋ยวต้องหักแล้วล่ะ
ดูเอา
ปล่อยไว้เอา
มาเจอคุณยายเอาคุณยายจะไปไหน
มาเจอคุณยายเขาจะไปไหนนั่นน่ะ เอารถออกมา
อ๋อดูเขาทำท่า
โอ้โห ดูท่านั่งโคตรเท่เลยทุกคน
เขาจะไปไหนคะนั่นอ่ะ
เอา
อืม
เอาเอาดูท่า
ขับรถก็ไม่ค่อยจะแข็งหรอกนะ
ดูท่าเขาจะสตาร์ทรถไปไหนอะ
แต่ก็อยากจะขับ
อ๋อจะไปไหนคะคุณยายอ๋อ
ไหนดูซิคุณยายเอาอะไรไปขาย
คุณยายจะไป ขายของอ่าสวด
ค่ะ
อ๋ออ๋อสวดมนต์ก่อนจ้าเอา
มนต์ก่อนก่อนขับรถอ่า ตั้งนะโมสามจบนะโมตัสสะ
ตั้งนะโมสามจบอืม
ภะคะ
สวด
หลวง
วะโต
คาถา
ปู่ช่วย
อะระ
ใหญ่เลย
คุ้มครอง
หะโต
ค่ะ
นะอืม
สัมมาว่าไป คุณยายเขาก็ท่องไปนะทุกคนดูนี่เดี๋ยวเรามาดูก่อนดูซิว่าด้านหลังของเขามีอะไร
ขายดิบขายดีขายมะเขือค่ะ คุณยายขายมะเขือ
อ๋อ มีมะเขือ
ขายบวบ มะเขือสั้นมะเขือยาว
มะเขือยาวมะเขือสั้น
เอ้ย เขาเรียกมะเขือเปราะ
มะเขือเปราะนะทุกคน
มะเขือเปราะ
แล้วก็ถั่วพู
มะเขือยาวถั่วพู
วันนี้มีบวบไหมอ้าว ดูซิ เดี๋ยวขอสำรวจดูนะอ้าวข้างหน้ามีอะไร
แล้วก็ แหนม
อ๋อแหนม
ไปค่ะ
เมื่อวานเขาทำแหนม
วันนี้ซื้อลอตเตอรี่ทุกคน ซื้อลอตเตอรี่แต่ซื้อซื้อซื้อห้องที่โรงแรมไปตอนไปเที่ยว
วันนี้ได้ไปขายแล้วทุกคน อ๋อไป ขายดิบขายดีนะคุณยายขับรถดีๆระวังล้ม
ไปเที่ยวสงกรานต์ เออไม่ใช่ไปเที่ยวอะไรนะเที่ยวน้ำ
ไปนะ
อืม
ทะเล
เมื่อวานเนี่ยรถคันนี้
แล้วก็
เดี๋ยวพยายาม
เพิ่งไปใส่ไฟ
ลืมซื้อเลขรถ
เอาถุงมาแขวน
มาทุกคน
นี้เลขรถนี้ก็
ตรงนี้นะ
แล้วไม่ได้ซื้อเลข
ไฟขาด เมื่อวานเอารถไปทำ
ลอตเตอรี่ไม่ได้ซื้อออกตรงๆเลยหกหนึ่งห้า
ลืมซื้อลอตเตอรี่ซื้อแต่ตัวอื่น
ไปค่
ซื้อแต่
หกหนึ่งห้าไม่
ะค่ะ
อะไรอ่ะ
ซื้อ โอ้ย ออกมาเต็มๆเลยทุก
คุณยายไปแล้วค่
ไปเที่ยว
คน
ะ
ทะเล
นี่ คอยดูนะเนี่ยเลขเลขไหนไหมหกหนึ่งห้าไปแล้ว
แล้วก็ไปอยู่เอ่อโรงแรมห้อง เจ็ดศูนย์สอง
โอ้โห
ซื้อศูนย์สองออก
ฝนไปแล้ว
วันนี้ฝนไม่หยุด
ข้างบน
หกหนึ่งห้า
แล้วค่ะสวัสดีตอนเย็นนะค
โอ้ยแทนที่ศูนย์สองจะลงล่าง
ไม่งั้น
ะ
อดอีกทุกคน
ก็ได้เงินหมื่นใช้นะทุกคน
ไม่ค่ะ
ไม่งั้นก็ได้เงินหมื่นแล้ว
ยายไปแล้ว
พอฝนไม่ตกก็สว่างโล่เลยค่ะ
เสียดายมากเลย
ไปเดี๋ยวจะพาไปดู
ไป คนเดี๋ยวจะพาไปดูเถาวัลย์ดีกว่า ยายเขาเข้าไปแล้วเอาไปขายของ
ไปดูเถาวัลย์อืม
อืม
นี่นะคะเดี๋ยวเดินเขาเดินเดินเข้าไปเถาวัลย์สวยสวยนะคน
ไปเข้าไป เข้าไปป่ากล้วยเถาวัลย์อยู่
เห็นกล้วย
พอ
หลังป่า
ไหมคะ
ฝนตก
กล้วยนะคะทุกคน
ฝนไม่ตกนี่ก็ชอบเข้าไปค่ะเข้าไปดูเถาวัลย์
นี่โอ้ ต้นนี้ก็ล้มไปกำแพงบ้านเพื่อนแล้วเนี่ย
เลือกกล้วยเครือ
เถาวัลย์เขา
สงสัย
ใหญ่ม
สวยมากเลย
ต้องแบบเอ่อ
าก
ให้พี่สาวเอาไม้มายันแล้ว หรือบอกคุณยายเอาไม้มายันแล้วทุกคน
อันนี้ก็ เอาไม้ช่วยยันหน่อยนะคะ
มาค้ำไว้ ใบเบยตก
ต้นกล้วยเอ็นไป
ข้ามกำแพงบ้านเพื่อนแล้วนั่นน่ะ
อ่าบ้านเพื่อนบ้าน
ตอนนี้ก็จะสุกแล้วนะค
โอ้
เดี๋ยวเขาจะว่าเอา
ะ
อันนี้อันอันนี้ก็ไม่รู้ว่าจะ
เขาไม่พูดแต่เขาคงพูดในใจเนาะทุกคนเออ
ได้แก่ทัน
ปลูกกล้วยแล้วไม่ดูแลเนี่ย
พวกขโมยหรือเปล่าเพราะมันใกล้ทางเนาะมันใกล้ถนนเนาะ
สวนนี้ก็เป็นสวนของพี่สาวทุกคนอืม
อืม นี่ดูค่ะดู
ไม่ใช่สวนเราหรอก แต่เราก็
อันนี้ก็มาวันนี้ก็ตอนเย็นก็มารีวิว
ดูแลเราก็ต้องตัดกินเนาะ
ต้นกล้วยนะคะ เครือกล้วยเอ่ออยากเสนออยากเสนอว่า
อืม แต่จริงเราก็ไม่กินหรอกเราไม่ค่อยชอบกินกล้วยเราชอบกินกล้วยหอม
อ่าเราตอนนี้เรามีกล้วยเยอะมากที่ออกเครือ
กล้วยหอมนู่นไปปลูกซอยเก้าทุกคนเดี๋ยวเอาไว้แบบ
ใครอยากทานกล้วยก็มาเอาได้นะคะ
เอ่อ ตอนนี้กำลังแทงหน่อขึ้นมา อืมเพิ่งปลูก
ขายไม่แพงค่ะ
ปลูกได้
ยี่สิบบาทยี่สิบบาทก็พอยายเขาขายอะ่ะ
ก่อนฝนตก อืม ตอนนี้ก็เริ่มติดแล้ว
ขายไม่แพงแต่ถ้าเกิดว่ากันเองก็ยกเครือไปเลยค่ะไม่ต้องซื้อ
ซอยเก้าก็ปลูกกล้วยหอมกล้วย กล้วยหอม
ด
กล้วยูไข่
ดิ
สั่ง
หรือว่า
ค่ะ
มาจากนู่นเลยนะคะ
เอฟซีมาเที่ยวบ้าน
แทนที่
เชียงใหม่เลย
ก็เอาไปเลยนะ
จะออก
ทุกคน
คะ
เยอะ
สั่งใน Lazada โอ้
ไม่ต้องซื้อนี่เขาดู
ๆอะไรคอ
เห็นแล้วเห็นเห็นอันนี้
เดี๋ยว เดี๋ยว
ยาว
แล้ว
มาเด็ด
ยาว
เจ็บใจมากเลย
ปลีกล้วยก่อนออกก่อนนะคะมันน่าเกลียดมากเลย
ไม่สมกับที่เราตั้งใจห่อเลยทุกคนดูคอยาวยาว
ดูมันคอยาวจังเลย ก่อนจะพาไปดูเถาวัลย์นะคะเดี๋ยวเดี๋ยวหัก
โอ้ย โอ้ยดูดูดู
หักปลีกล้วยออกก่อน
ดูดูเขาเดียว
มันน่าเกลียดเกิน
น่าเกลียดมากเลย
เดี๋ยวคนอื่นเดินไปเดินมาเดี๋ยวจะโอ๊ย
ต้นมะเขือเทศ
เหมือนเหมือน
แต่
เดี๋ยวเขา
เหมือนไอ้นี่
ออกแค่เนี้ย
จะหัวเราะเยาะเอานะคุณอุตส่าห์แบบ
ไหมทุกคน เหมือน
ออกแค่เนี้ย
อะไรหวงหอบ
เหมือนไก่งวงไหมที่บอกคอยาวๆ
เอาถุง
อะไร
มี
มาห่อ
ว่าคอ
หงอนเนี่ยเนี่ยดู
กันกลัวคนเขาเด็ดอะไรประมาณ
ยาวมามาดูต้นนี้
ยาวแล้วแบบ
นี้ เปล่า
ต้นนี้ก็คอยาว
ก็อยากจะลองดูนะทุกคนอยากจะลองดูว่า
ลูกก็รีบรีบรีบมากเลย
คอยาวยาว
ไอ้ต้นสองต้นนี้เราเป็นคนปลูกเองสามสี่ต้นนี้
โอ้ยดูดูดูเครือนี้เครือนี้
แค่เนี้ย
บริเวณนี้แหละค่ะเราปลูกเองเลย
น่าเกลียดมาก คอย
อืม
แค่เนี้ยนะ
าว
นี่เราอยากจะรู้ว่าถ้าเราถุงพลาสติกเอาถุงกระสอบเนี่ย
ยาวเหมือนไก่งวงอ่ะ ไก่งวงคอยาวเนาะแล้วก็แบบ
สวัสดีครับอ้าว
ห่อแล้วเนี่ย
นี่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 
ไปตัดผมเมื่อไหร่
มันจะ
หงอนมันหงอนมันดูดิ
ดกลูกดกหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้ ย
อ้าวมาเจอพี่ทหาร
อ้าวอ้าวมาเจอพี่ทหาร
อ้าวพี่ทหารจะกลับเข้า
เหรอ
วันนี้พี่ทหารจะกลับกรม
กรมแล้วค่ะทุกคน
โอ้
แล้ว
โ
พี่ทหาร
อ่ะอ่ะ
วันนี้กลับกรม
ห
ขอถ่ายหน่อยอืมดูตัดผม
พี่คนรอ พี่เอเคก็ไม่อยู่ พี่เอ
ไปกี่โมง
พี่ทหารตัดผมทรงอะไรเนี่ย
เคก็ ไปดอนเมืองแต่วันศุกร์
ไม่ต้องไปมืดมากก็ได้นะ หืม
พี่เคเคก็
เหรอ
ไป
ไปดอนเมือง
อะไรนะ
อ่า พี่ริชาร์ด
ไปเป่าเค้ก
ลำบาก
ก็กลับกรม
ว่างั้นไปเป่าเค้กสาว
อ้าว
พามา
ของ
เหลือแต่เรากับ
ดูไอ้เนี่ยเถาวัลย์สวย
ของพี่ปู
ยาย
สวย
เป้อือฮึ
กับป๊า
วันเกิดเขาย้อนหลังเป่าเค้ก
อ๋อป๊าป๊าก็ไม่อยู่ป๊าไปงาน
นั่นก็มีแฟน
ป๊าไปงานศพค่ะทุกคน ลูกค้า
มีแฟนยังไงแต่
ลูกค้าเขาเสียชีวิตป๊าก็เลยต้องไปงานศพ
จัดงานเลี้ยงขอตังค์พ่อทุกคน
ต้นมะเขือเทศ
โอ้ยลูกหลานบ้านนี้
อืมไปไปเดี๋ยวพาไปดู
นี่ต้น
โอ้
เถาวัลย์ค่ะ
อ้วนมากเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวหักปีกล้วย
อ่ะ
ดูหวีออกแค่เนี้ย
ก่อนนะคะทุกคนอ่ะ
ดูคอยาวอีกนิดนึงนะ
เดี๋ยวหักแล้วกัน
อ่ะก่อนจะไปดูเถาวัลย์เดี๋ยวหักก่อน
อ่า
อ่ะ
ค่ะ เอา
จะพาไปดู
ได้ไหมหักได้ไหม
ตอนนี้นะคะ
เถาวัลย์ก็
ดูความทุเรศ
เออ
เดินวนไป
หักได้แล้วนะ
ทุเรศทุกคน
มาเจอ
คะทุกคน
ทุเรศจริงๆนะ
เอ่อ
อ่ะ
ทุกคน
มาตรงคอยาวเหมือนเดิม
อืม ไม่ได้อะไรนะ เอาหักปีกล้วยก่อนทุกคน
เอาไปไปทุกคน
หักหักเอาหักแล้ว
ตัดเด็ดปีก่อน อ่านเห็นไหม
เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยว
หักปี
อัน
ค่อย
แล้วนะ
นี้อันนี้กล้วยหัก
เอามีดมาตัดตรงนี้ออกนะคะ
เดี๋ยว
อ่า
เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าค่อย
ฝนตกพายุลง
มันยาวเกินยาวน่าเกลียด
เอา เอามีดมาตัด
ก็เลย
ตัด
อืม
กลายเป็น
ตรงที่
หัก
นี่เลยไม่
ของ
ปีกล้วยแล้ว
ได้เอามีดมาตัด
ยาวๆนั่นนะคะ
แล้วเดี๋ยวพาไปดูเถาวัลย์ค่ะทุกคน
เดี๋ยวตอนนี้ก็พาไป
อันนั้นก็ล้มไม่เป็นท่า
เห็นไหมเห็นกล้วยต้น
ไปดู
เห็น
นี่กล้วย
อันนี้ดู
กล้วยล้ม
ล้มค่ะ
ปี
ไหมนั่นน่ะนี่กล้วยอันนี้ก็ล้ม
ตอนพายุมากล้วยหัก
ปีสูงเกิน
ยังไม่ ยังไม่แก่เลยหัก
ยังไม่ทันแก่เลยล้มแล้ว
นี่เถาวัลย์มาดูเถาวัลย์
เหลืองไม่เหลืองอะไรเหลืองเหลืองเหี่ยว
เหี่ยวไปเลยไอ้ต้นนี้ก็ล้มไป
เถาวัลย์สวยไหม
นี่อันนี้ก็ปีกล้วย
นู่นอันนี้อีกปีหนึ่งยังไม่ตัดเลย
สูงมากเลย
นี่ค่ะมาดู
นี่
ก็ปล่อยไว้
เถาวัลย์
สวย
งั้นเลยค่ะ
เถาวัลย์ตรงนี้ชอบมากเลยทุกคน
มันสูงเกินขี้เกียจเก็บ
ไป
อืม นู้นเห็นไหมเถาวัลย์สวยมากเลย
สวยไหมทุกคน
บางวันก็มี
ถ้าใครชอบก็คอมเมนต์มานะคะ
มีตัวเงินตัวทองโผล่ออกมานะคะทุกคน เห็นเช้าๆที่บอกว่าอะไรโผล่น่ะแหละตัวเงินตัวทอง
เนี่ยเนี่ยชอบ เช้าชอบถ้าฝนไม่ตกนะ ชอบจะมา
ตัวเงินตัวทอง
ชอบมาอยู่ตรงนี้ท้ายสวน
โผล่ออกมา มันคอยจ้องจะจับกินปลาแหละทุกคนอืม
สวยมากๆเลยเถาวัลย์เขาอะ
บุพเพสันนิวาสค่ะทุก
สวย
นี่ค่ะ
แล้วบางที
คน
ทุกคน เดี๋ยวเข้าบ้านกันก่อนค่ะนี่
แบบอ่าอยู่ๆก็มีตัวเงินตัวทองโผล่อะไรอย่างเงี้ยอ่ะ
เอาใครมาดูบุปผา เอ้ยไม่ใช่อะไรนะ
ตัดมานี่ค่ะอ้าว
บุพเพสันนิวาส อืมเดี๋ยวคลิปนี้ก็เดี๋ยว
อะไรนะบุพเพสันนิวาส
ยาวเกินไปนะคะทุกคน คลิปนี้ก็เดี๋ยวขอจบไลฟ์จบแชร์แค่นี้ก่อนนะคะ
เดี๋ยวก็ ดูบุพเพสันนิวาสกันจบแล้วก็เดี๋ยวขอจบท้ายแค่นี้นะคะ
ฝาก กดไลค์ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ